สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง JustU Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่อง JustU Channel จะมาสปอยมินิซีรีส์จีนเรื่อง บก.สาวโชคร้ายกับคุณชายนำโชค แต่ก่อนจะไปรับชมแอดขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่อง JustU ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกดให้แอดด้วยนะ ไปรับชมสปอยกันได้เลยค่ะ เริ่มเรื่องมาเป็นฉากแนะนำตัวละครในนิยาย ซึ่งชายใส่สูทสุดหล่อคนนี้ เขาชื่อว่ากู้อี้เฉิน เป็นประธานที่อายุน้อยที่สุดของกู้ซื่อกรุ๊ป และเป็นพระเอกของเรื่อง ส่วนหญิงผมยาวคนนี้ เธอชื่อว่าเว่ยอินเจียว เป็นนางเอกในนิยาย และเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของเว่ยซื่อกรุ๊ป จากนั้นภาพก็ตัดมาในที่ประชุม บอสก็ถามทุกคนว่ามีใครไม่เห็นด้วย ที่จะให้ตีพิมพ์นิยายประธานกู้หลงรักฉันไหม เสี่ยวชิวนางเอกของเรื่องก็รีบยกมือเลย แต่เธอยกมือแค่คนเดียวว่า บอสเลยบอกว่ามติเป็นเอกฉันท์ให้ตีพิมพ์นิยายเล่มนี้ได้เลย หลังจากนั้นก็เกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่มีดาวเจ็ดดวงเรียงกัน แล้วจู่ๆนางเอกก็ทะลุเข้ามาในโลกของหนังสือนิยายจ้า โดยเธอได้เป็นนางรอง ซึ่งพระเอกได้บอกเธอว่าเซินชิงเกอร์ ความสัมพันธ์ระหว่างเราจบลงหลังเต้นรำนี้ ฉันจะคุยเรื่องการถอนหมั้นกับเธอโดยเร็วที่สุด นางเอกที่คิดว่าฝันเธอก็กรี๊ดเพื่อให้ตัวเองตื่น แต่เว่ยหวินเจียวได้เข้ามาบอกเธอว่า ฉันรู้ว่าพี่รับไม่ได้ที่พระเอกจะถอนหมั้น แต่เรื่องความรักมันห้ามกันไม่ได้ นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็ปงเลย นี่เธอคงจะหลุดเข้ามาในโลกนิยายจริงๆ หลังจากวันนั้นมา นางเอกก็เริ่มสังเกตตัวเอง ซึ่งในมือของเธอจะมีตัวเลขจำนวนหนึ่ง ทุกครั้งที่เธอเกิดใหม่เลขจะลดลงหนึ่งแต้ม เฮ้อ ชีวิตของเธอน่าสงสารจริงๆ ระหว่างนั้นจู่ๆไฟมันก็ดับ และมีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เขาคือนายซิสเต็ม เขาบอกว่าฉันเป็นคนรับผิดชอบพวกที่หลุดเข้ามาในโลกนิยาย วันนี้ฉันจะมาบอกวิธีเอาตัวรอดบนโลกนี้ เลขที่อยู่บนมือเธอเป็นแต้มโชคดี ผู้เขียนนิยายได้มอบนิ้วทองคำให้เธอ ทุกครั้งที่เธอตุยก็จะเกิดใหม่ แต่แต้มโชคดีของเธอต่ำเกินไป เกิดใหม่อีกไม่กี่ครั้งค่าก็จะเป็นศูนย์ ถึงตอนนั้นเธอจะไม่มีทางกลับไปยังโลกแห่งความจริงได้ ถ้าเธอคิดจะกลับไป เธอจะต้องเพิ่มแต้มโชคดีในมือเธอให้เร็วที่สุด ซึ่งแต้มโชคดีจะปรากฏต่อเมื่อเธอใส่แว่นเท่านั้น ตอนนี้เธอต้องรีบเข้าสู่เนื้อเรื่องหลักแล้ว ตั้งใจเป็นเซินชิงเกอให้ดี เข้าใกล้พระเอก เธอถึงจะล้วงเอาแต้มโชคดีของเขามาได้ แล้วอย่าลืมพกกระเป๋าใบนั้นติดตัวไปตลอดด้วยล่ะ นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบไปหาพระเอกที่บ้านเลย พอเธอสัมผัสตัวพระเอก เลขบนนิ้วมือเธอก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นางเอกที่อยากได้แต้มเยอะ เธอก็สัมผัสตัวพระเอกทั้งคืนไปเลยจ้า เช้าวันต่อมาพอพระเอกตื่น เขาที่เห็นนางเอกนอนกับเขา เขาก็รีบถีบเธอตกเตียงไปเลย แล้วถามว่าเมื่อคืนเธอทำอะไรลงไป นางเอกบอกระหว่างเรามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วฉันก็เป็นคู่หมั้นของคุณ ต่อให้เรามีอะไรกันคุณจะกลัวอะไร แน่จริงคุณก็อย่าถอนหมั้นสิ ต่อมาพระเอกเขาก็มาคุยงานเกี่ยวกับโปรเจกต์ครอบครัว นางเอกก็ตามมาด้วย พระเอกเลยเอาเธอมาเป็นเครื่องมือ เขาแนะนำกับลูกค้าว่านางเอกเป็นคู่หมั้นเขานะ ลูกค้าที่เห็นว่าคู่นี้น่ารักดี เขาจึงมอบโปรเจกต์ครอบครัวให้พระเอกทำ พระเอกต้องขอบคุณนางเอกนั้นเนี่ย เขาได้โปรเจกต์นี้เพราะเธอเลย วันต่อมาขณะที่นางเอกขึ้นลิฟต์กับพระเอก เธอได้บอกเขาว่า เธอขอย้ายตำแหน่งไปเป็นเลขาส่วนตัวของเขาได้ไหม พระเอกก็ไม่ยอม แต่นางเอกก็ตื้อเขาไม่เลิก พอออกมาจากลิฟต์ พระเอกก็สั่งให้ลิลลี่พานางเอกไปทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อม เพราะนางเอกจะมาเป็นหนึ่งในผู้ช่วยของเขา ลิลลี่ก็รับปาก จากนั้นเธอก็พานางเอกมาดูโต๊ะทำงาน และแจกแจงงานว่านางเอกต้องทำอะไรบ้าง วันต่อมานางเอกก็รีบมาที่ห้องพระเอกแต่เช้า เพื่อมาหาแต้มโชคดี พอเธอลูบบนเสื้อเขา แต้มโชคดีที่มือเธอก็ขึ้นอย่างไว แถมเธอยังหยิบเสื้อพระเอกมาดมด้วยนะ เพราะว่าเสื้อเขาหอมมาก จนเธออยากรู้เลยว่าเขาใช้น้ำหอมอะไร ระหว่างนั้นพระเอกก็เดินเข้ามาพอดี เขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้น้ำหอม เธอเข้ามาในห้องเขาทำไมหรอ นางเอกบอกพี่ลิลลี่ให้ฉันมาเอากล่องนี้ แต่ฉันเอื้อมไม่ถึงน่ะ พระเอกเลยอาสาหยิบกล่องให้เธอ พอนางเอกได้อยู่ใกล้เขา แต้มโชคดีของเธอก็เพิ่มขึ้นอีกแล้ว นางเอกนี่ดีใจสุดๆไปเลย วันต่อมานางเอกที่เห็นฝนตก เธอก็อยากทำดีกับพระเอกบ้าง เธอเลยถือร่มไปรับเขา แต่ไงพอพระเอกลงจากรถ ฝนมันดันหยุดซะล่ะ เล่นเอาซะนางเอกงงเลย คนอะไรจะโชคดีขนาดนี้ พอพระเอกเดินเข้าไปในอาคาร ฝนมันก็ถล่มหนักเหมือนเดิม พระเอกก็คิดในใจ นางเอกนี้ดวงไม่ดีเลยจริงๆ ต่อมาเว่ยอิ่นเจียวก็มาขอร้องนางเอกว่า พิธีลงนามในวันพรุ่งนี้ คู่สัญญาคือบริษัทที่ตระกูลเซินของพี่เคยร่วมงานด้วย เพราะฉะนั้นพระเอกเลยอยากให้พี่เข้าร่วมด้วย ในฐานะหนึ่งในผู้ถือหุ้น นางเอกบอกหุ้นฉันมีแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เองนะ เว่ยอิ่นเจียวบอกใช่ ยังไงก็เป็นผู้ถือหุ้นเหมือนกัน ซึ่งที่เว่ยอิ่นเจียวอยากให้นางเอกไป เพราะเธอวางแผนกับเจ้ามั่วหรานเอาไว้ ว่าจะให้ลูกบอลไฟฟ้าช็อตนางเอก และแล้วก็มาถึงวันงาน พิธีกรก็เชิญให้นางเอกขึ้นไปเปิดงาน พอนางเอกจับที่ลูกบอลไฟฟ้าปุ๊บ ไฟมันก็ช็อตเธอจนเธอสลบไป ต่อมาพอนางเอกฟื้นแล้วเห็นพระเอกนั่งเฝ้า เธอก็ถามเขาว่าคุณเฝ้าฉันอยู่ตลอดเลยหรอ พระเอกบอกฉันไม่ได้อยู่เป็นเพื่อนเธอสักหน่อย นางเอกบอกหรอ แล้วคุณจะชดใช้ฉันยังไงย่ะ ฉันต้องการเลื่อนตำแหน่งเป็นเลขาส่วนตัวของคุณ พระเอกบอกฉันไม่ต้องการเลขา นางเอกบอกแต่ฉันช่วยให้คุณเทคโอเวอร์ไว้ซื่อกรุ๊ปอย่างราบรื่นได้นะ พระเอกก็เงียบไม่ได้ตอบอะไร วันต่อมานางเอกก็มาหาพระเอกที่บ้าน เพื่อต้องการหาแต้มโชคดี แต่พระเอกกำลังอาบน้ำอยู่ว่ะ นางเอกก็ไม่รอช้า เธอรีบเข้าไปเกาะตรงกระจกห้องน้ำเลย พระเอกที่เห็นเงาคนก็คิดว่าคนร้าย เขาจึงรีบออกมาดู แล้วเห็นรองเท้าผู้หญิงโผล่ตรงผ้าม่าน พอเขาเปิดม่านดูแล้วเจอนางเอก เขาก็ถามว่าเธอเองหรอ นี่เธอกำลังเล่นกับไฟอยู่นะ นางเอกก็ไม่สนใจคำพูดเขาเลย พอเธอเห็นหน้าอกเขามีตัวเลข เธอก็ตาลุกวาวทันที ส่วนพระเอกก็ขู่เธอว่าเขาจะแจ้งตำรวจที่เธอบุกรุกบ้านเขา นางเอกบอกอย่าแจ้งเลยนะ ฉันมาเพื่อคุยเรื่องงาน แล้วทั้งคู่ก็เสียหลักล้มทับกันซะงั้น เกือบจะสวีทอยู่แล้วเชียว แต่จู่ๆไม้เบสบอลก็หล่นมาโดนหัวนางเอกจนเธอสลบไป ต่อมาพอนางเอกฟื้น พระเอกก็มาเยี่ยมเธอพร้อมกับแว่นอันใหม่ เพราะแว่นอันเก่าเธอพังไปแล้ว นางเอกก็ลองใส่เลยว่ามันดูแต้มโชคดีได้ไหม แล้วมันก็ดูได้จ้า นางเอกโล่งใจไปที จากนั้นเธอใจดีอาสาปอกแอปเปิลให้พระเอกกิน แต่เธอดันพลาดทำมีดบาด พอพระเอกเจอเลือดก็เป็นลมล้มตึงไปเลย คราวนี้ก็กลายเป็นนางเอกต้องเฝ้าพระเอกแทน ต่อมาพอเขาฟื้น นางเอกก็ขอโทษเขาด้วย เธอไม่รู้ว่าเขากลัวเลือด คราวหน้าเธอจะระวังให้มากกว่านี้นะ พระเอกบอกไม่เป็นไร แล้วเขาก็ปอกแอปเปิลให้นางเอกกิน พร้อมก็บอกเธอว่าการปอกแอปเปิลมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย แค่ต้องมีความระมัดระวัง ในคืนนั้นนายซิสเต็มได้บอก trick นางเอกว่า ถ้าอยากได้แต้มโชคดีเร็วๆ เธอต้องทำให้พระเอกใจเต้น วันต่อมานางเอกก็แต่งตัวสแบลเลย แต่มันไม่ถูกใจพระเอกอะพระเอกเลยไล่เธอลงจากรถ นางเอกก็ไม่ยอมแพ้นะคะ เธอรีบแต่งตัวสไตล์ใหม่มาเลย แถมเธอยังชวนพระเอกไปดูรุ้งด้วย ซึ่งมันเป็นรุ้งที่เกิดจากละอองน้ำที่เธอเป่า ทำเอาหน้าพระเอกนี่มีแต่น้ำลายเธออะ แต่เขาก็ไม่ได้ว่าเธอนะคะ เขามองว่าเธอน่ารักดี วันต่อมานางเอกเอาชุดสูทมาให้พระเอกลอง แต่ระหว่างที่เธออยู่ในลิฟต์ พระเอกก็โทรหาเธอแบบรัวมาก แต่เธอไม่ได้รับเพราะว่าเธอไม่ได้ยินเสียง ทำให้พระเอกโมโหเธอมาก พอเธอเข้ามาในห้องเขา พระเอกก็รีบหยิบโทรศัพท์เธอไปบันทึกชื่อเขาเป็นชื่อแรกเลย เวลานั้นจะได้โทรหากันได้ง่าย นางเอกบอกทำยังไงคุณจะรับตลอดเวลา พระเอกบอกแน่นอน ผมรับได้ตลอด อีกอย่างคุณเป็นเลขาส่วนตัวของผม คุณต้องรับสายผมได้ตลอดเช่นกัน จากนั้นพระเอกก็แจ้งนางเอกว่า คืนนี้ต้องส่งหนังสือแจ้งเรื่องเทคโอเวอร์เว่ยซื่อกรุ๊ปให้ตระกูลเว่ยนะ นางเอกบอกรับทราบจ้า วันต่อมาลิลลี่ได้บอกนางเอกว่า อีเมลที่เธอส่งไปเมื่อคืน คือยังไม่เข้าเทคโอเวอร์นะ แถมเธอยังส่งให้พนักงานทุกคนอีกด้วย นางเอกบอกแย่แล้วสิ จากนั้นเธอก็รีบไปอธิบายกับพระเอกเลย แต่พระเอกทำท่าจะกินกาแฟ นางเอกเลยออกไปซื้อให้เขา แต่ระหว่างทางเธอดันถูกลูกน้องของเว่ยหมินเจียวลักพาตัวไป ต่อมาเมื่อนางเอกได้สติเธอก็รีบโทรหาพระเอกเลย พระเอกจึงไปหาเธอตาม จี พี เอส จนในที่สุดเขาก็มาช่วยเธอได้ทันเวลา นางเอกบอกฉันผิดไปแล้วที่ส่งอีเมลผิดเมื่อคืน แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ พระเอกบอกอีเมลที่เธอส่งก็ไม่ได้ผิดอะไร หลายบริษัทที่ร่วมมือกับเว่ยซื่อ พอได้ข่าวว่าเราล้มเลิกการเทคโอเวอร์ ก็เลยจะมาร่วมมือกับเราหมด เราฉวยโอกาสนี้เข้ากดราคาเข้าเทคโอเวอร์ได้พอดีเลย และแล้วก็มาถึงงานเลี้ยงที่กู้ซื่อกับเว่ยซื่อร่วมมือกัน ลิลลี่ได้บอกนางเอกว่า หลังงานนี้จบลง พระเอกต้องยกเลิกการมั่นกับเธอ แล้วไปมั่นกับเว่ยหวินเจียวสินะ นางเอกบอกใช่ไง จากนั้นนางเอกก็มานั่งเซ็งอยู่ในห้องน้ำแล้วเธอก็เรียกนายซิสเต็มมาถามว่าฉันควรทำยังไงดีถึงกลับไปได้นายซิสเต็มบอกทำตามแผนเดิมในนิยายให้พระเอกกับเว่ยอิ่นเจียวได้มั่นกันนางเอกก็ถอนหายใจ นายซิสเต็มถามอย่าบอกนะว่าเธอชอบเขาแล้วว่านางเอกบอกเขาน่ารังเกียจและจอมเผด็จการขนาดนั้นฉันจะชอบเขาได้ยังไงล่ะแหมแหม นางเอกนี่ร้อนตัวนะต่อมาขณะที่นางเอกกินขนมเว่ยอิ่นเจียวก็มาป่วนเธอนางเอกที่รำคาญก็จะเดินหนีแต่เว่ยอิ่นเจียวได้ขัดขาเธอไว้จนเธอล้มหัวฟาดโต๊ะจังหวะนั้นพระเอกก็เดินมาเห็นพอดีเว่ยอิ่นเจียวก็เลยแอบล้มบ้างทำเป็นว่านางเอกผลักเขาแต่พระเอกไม่ได้สนใจเธออะเพราะเขาโดนคุมตัวไปเพราะเจ้ามั่วหลานไปแจ้งว่าบริษัทเขามีปัญหาเรื่องภาษีต่อมาเจ้ามั่วหลานที่เห็นนางเอกสลบอยู่กับพื้นเขาก็อุ้มเธอไปส่งโรงพยาบาลพอพระเอกเคลียร์เรื่องภาษีเสร็จเขาก็ลังเลว่าจะเยี่ยมใครก่อนดีระหว่างนางเอกกับเว่ยอิ่นเจียวเพราะเว่ยอิ่นเจียวก็แอบอยู่โรงพยาบาลเหมือนกันซึ่งจังหวะนั้นเว่ยอิ่นเจียวก็ออกมาเจอพระเอกพอดีเธอจึงลากเขาเข้าไปในห้องแล้วถามเขาว่าเมื่อไหร่จะถอนหมั้นกับนางเอกอะพระเอกบอกฉันคิดทบทวนดูแล้วเมื่อก่อนฉันใช้วิธีแต่งงานเพื่อบรรลุเป้าหมายทางธุรกิจซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมฉันจะทำผิดต่อไปไม่ได้อีกแล้วเว่ยอิ่นเจียวที่ได้ยินก็รับไม่ได้เธอจึงไปนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวแต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจเธอนะคะเขารีบไปหานางเอกดีกว่าทางด้านนางเอกที่เจอพระเอกมาเยี่ยมเธอก็กระโดดกอดเขาด้วยความคิดถึงเลยดีใจแหละที่เขามาหาทางด้านเจ้ามั่วหรานลูกน้องก็แจ้งว่าบริษัทพระเอกไม่มีปัญหาเลยแม้แต่น้อยทำให้มั่วหรานโมโหมากในเมื่อบริษัทพระเอกไม่มีงั้นเขาก็จะให้พระเอกจัดการกับหนี้เน่าของเซินซื่อละกันจากนั้นวันต่อมาลูกน้องของเจ้ามั่วหรานก็มาทวงหนี้นางเอกที่บ้านโดยเขาถามนางเอกว่ารู้จักเซินชิงเกอไหมนางเอกที่รู้ว่าพวกเขาตามหาตัวเธอเธอก็รีบหนีเลยดีนะที่จังหวะนั้นพระเอกขับรถผ่านมาพอดีเขาจึงรีบให้เธอขึ้นรถไปกับเขาระหว่างทางพระเอกก็บอกให้นางเอกไปพักที่บ้านเขาก่อนเพราะขืนเธอกลับบ้านไปเธออันตรายแน่นางเอกบอกดีเลยเช้าวันต่อมาพอนางเอกตื่นเธอก็ขอใกล้ชิดพระเอกด้วยการมาแปรงฟันข้างๆเขาแต้มโชคดีของเธอจะได้เพิ่มขึ้นส่วนพระเอกก็แอบคิดในใจว่าทำไมเธอช่างกล้าขนาดนี้เนี่ยต่อมานางเอกก็ไม่อยู่เฉยเธอได้ช่วยทำความสะอาดบ้านให้พระเอกด้วยแต่จู่ๆเธอก็บังเอิญไปเห็นปืนยิงฟองสบู่เธอเลยเอามาเล่นหน่อยละกันพระเอกที่เห็นเธอเล่นแล้วดูสนุกดีเขาเลยขอแจมด้วยคนระหว่างที่เล่นจู่ๆนางเอกก็ลื่นดีนะที่พระเอกรับเธอไว้ฉากนี้ขอบอกเลยว่าโรแมนติกมากในตอนกลางคืนนางเอกก็มานั่งดูหนังกับพระเอกแถมเธอยังถูกเนื้อต้องตัวพระเอกด้วยนะพระเอกที่กลัวว่าตัวเองจะอดใจไม่ไหว เขาเลยรีบลุกหนีเธอเลยจ้าเขาไม่ดูแล้ววันต่อมาเว่ยอิ่นเจียวที่ส่องกล้องดูแล้วเห็นพระเอกกับนางเอกกำลังช่วยกันทำอาหารเธอก็ไม่พอใจหนักมากเธอกับเจ้ามั่วหรานอุตส่าห์ปล่อยข่าวเสียหายของนางเอกไปแล้วแต่ทำไมพระเอกถึงดูไม่โกรธเลยล่ะทางด้านพระเอกลิลลี่ได้โทรบอกเขาว่าแย่แล้วตอนนี้มีข่าวเสียหายของนางเอกกับเจ้ามั่วหรานเต็มโซเชียลไปหมดเลยในข่าวเขียนว่านางเอกนอกใจคุณไปคบกับมั่วหรานพระเอกที่รู้แบบนั้นก็รีบไปที่บริษัทเลยซึ่งบริษัทต่างๆที่เคยร่วมงานกับเขาก็ต่างยกเลิกสัญญาความร่วมมือหมดเลยทำให้พระเอกโมโหมากมันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงทางด้านนางเอกเธอที่ชงกาแฟมาให้พระเอกแล้วเห็นเขาเครียดเธอจึงกลับบ้านมาถามนายซิสเต็มว่าเธอต้องมีแต้มเท่าไหร่ถึงกลับไปได้นายซิสเต็มบอกหนึ่งหมื่นแต่นางเอกมีแค่พันหกเองงั้นเธอก็ยังกลับไปไม่ได้นะสินายซิสเต็มบอกใช่เธอรู้ไหมว่าตอนนี้พล็อตเรื่องในนิยายมันเปลี่ยนไปหมดแล้วเพราะเธออะนางเอกบอกงั้นวิธีเดียวที่จะช่วยให้พระเอกรอดพ้นวิกฤตในครั้งนี้คือฉันต้องถอนหมั้นกับเขาสินะจากนั้นวันต่อมานางเอกก็ไม่ให้สัมภาษณ์กับพวกนักข่าวเลยว่าเธอถอนหมั้นกับพระเอกแล้วตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำไม่เกี่ยวข้องกับพระเอกและกู้ซื่อกรุ๊ปพวกนักข่าวก็ถามเธอต่อว่าแล้วเรื่องหนี้สินของเซินซื่อล่ะพระเอกก็เดินออกมาบอกว่าปัญหาหนี้สินของเซินซื่อก็คือปัญหาหนี้สินของกู้ซื่อผมกับนางเอกยังไม่ได้ถอนหมั้นกันนางเอกบอกตอนนี้สิ่งที่ฉันทำได้คือตัดความสัมพันธ์กับคุณถึงจะช่วยให้กู้ซื่อผ่านวิกฤตไปได้พระเอกบอกคุณไม่จำเป็นต้องเสียสละชื่อเสียงของคุณเพื่อช่วยกู้ซื่อหรอกนะนักข่าวถามแล้วรูปนางเอกกับเจ้ามั่วหรานที่ปรากฏในข่าวล่ะพระเอกบอกมีคนเจตนาไม่ดีแอบตัดต่อน่ะและผมขอชี้แจงตรงนี้เลยนะถ้ามีใครเจตนาไม่ดีกับนางเอกก็เท่ากับว่าเป็นศัตรูของผมด้วยหลังจากพระเอกปกป้องนางเอกเสร็จแล้วเขาก็กะจะสวีทกับเธอด้วยการจูบแต่นางเอกดันท้องร้องซะก่อนพระเอกเลยต้องพาเธอมากินข้าวซึ่งร้านนี้นางเอกเธอแนะนำเลยนะพระเอกที่กินก็ชอบมากมันอร่อยสุดๆระหว่างนั้นย่าได้โทรมาบอกพระเอกว่าเขาอยากเจอนางเอกอะพระเอกจึงรีบพานางเอกไปเจอย่าแต่ย่าก็ดูเหมือนไม่ค่อยชอบนางเอกเท่าไหร่นะเขาชอบเว่ยอิ่นเจียวมากกว่าเพราะเว่ยอิ่นเจียวรู้ใจเขาเขาจึงบอกว่านางเอกไม่เหมาะกับการเป็นสะใภ้ตระกูลกู้พระเอกบอกแต่ผมรักเธอแต่ย่าบอกว่าตระกูลกู้ไม่ต้อนรับเธอเพราะเธอมีข่าวเสียหายกับชายอื่นพระเอกจึงเดินไปจับมือนางเอกแล้วบอกว่าข่าวพวกนั้นมีลับลมคมในย่าอย่าเชื่อเลยนะผมกับชิงเกอร์ขอตัวก่อนครับต่อมาไม่ว่าพระเอกจะใช้รถหรือเข้าทำงานในห้องทำงานย่าก็คอยขัดขวางทุกอย่างในเมื่อพระเอกเลือกนางเอกก็ต้องยอมรับชะตากรรมของตัวเองในคืนนั้นลูกน้องได้มาบอกพระเอกว่าคุณย่าขอบ้านคืนนางเอกเลยพาพระเอกมาอยู่บ้านเธอก่อนพระเอกก็มาอยู่นะคะทำให้เว่ยอิ่นเจียวที่ตามดูอยู่งงมากนางเอกมีดีอะไรย่าทำไมพระเอกถึงต้องยอมลำบากเพื่อเธอด้วยตกดึกนางเอกที่รู้ว่าพระเอกเครียดเรื่องเข้าตลาดหุ้นเธอจึงถามเขาว่าคุณเคยมีคนที่คอยช่วยเหลือหรือเจอกับใครที่พิเศษไหม พระเอกบอกมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นเพื่อนของแม่ฉัน ฉันกับเขาเคยพนันกัน นางเอกถามแล้วถ้าเขาลงทุนให้คุณล่ะ ระหว่างนั้นจู่ๆฟ้ามันก็ร้อง นางเอกที่กลัวก็รีบลงไปนอน พระเอกจึงเอามือมาปิดหูให้เธอ แล้วบอกว่าไม่ต้องกลัวนะฉันอยู่นี่ แล้วเขาก็จุบหน้าผากเธอเบาๆเพื่อแสดงความรัก เช้าวันต่อมาพระเอกก็จะหยิบสูทในตู้นางเอก แต่นางเอกบอกไม่ได้ ตามธรรมเนียมของฉัน ในนั้นมีของใช้ส่วนตัวของผู้หญิง คุณเปิดไม่ได้นะ พระเอกบอกผมเข้าใจแล้ว จากนั้นเขากับนางเอกก็มาประชุมกันที่บริษัท ย่าก็บอกผู้ถือหุ้นทุกคนว่า ภายในกู้ซื่อมีโรคร้าย วันนี้ฉันจะไม่เห็นแก่สายเลือด นับจากวันนี้ไป ฉันจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างของตระกูลกู้คืนจากหลานชายของฉัน พระเอกบอกย่าพูดถูก ในกู้ซื่อมีโรคร้าย ซึ่งย่าก็คือโรคร้ายนั่นแหละ ตอนนี้ผมกำลังพยายามเอากู้ซื่อเข้าตลาดหุ้น ต่อไปทุกคนก็แบ่งปันผลตามหุ้น ผลประโยชน์ที่ได้ก็จะมากขึ้น ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็เห็นด้วย เจ้ามั่วหลานก็ถามพระเอกว่า ถ้าคุณทำไม่ได้ล่ะ พระเอกบอกถ้าผมทำไม่ได้ ผมจะสละตำแหน่งให้คนที่เหมาะสมกว่า ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็เห็นด้วยกับความคิดของพระเอก เย็นนั้นเว่ยอิ่นเจียวที่ไม่อยากให้พระเอกอยู่บ้านนางเอก เธอจึงบอกให้เจ้ามั่วหลานไปเรียกพระเอกมา เธอจะให้พระเอกไปอยู่บ้านเธอ เจ้ามั่วหลานที่ชอบเว่ยอิ่นเจียวก็ยอมทำตามที่เธอพูดทุกอย่าง พอเขาเข้ามาในบ้านนางเอก เขาก็ลองเปิดตู้เสื้อผ้าดู แล้วบังเอิญเจอโพสต์อิทที่นางเอกแปะเหตุผลในการเข้าหาพระเอกเพื่อเพิ่มแต้ม เขาจึงถ่ายรูปเก็บไว้เช้าวันต่อมานางเอกก็เตรียมขึ้นรถไปเจรจาเรื่องธุรกิจกับพระเอก แต่รถที่เธอนั่งไปนั้นเป็นคนของเว่ยหวินเจียว ทางด้านพระเอกเขาก็มาคุยกับลุง เรื่องเชิญลุงไปงานมั่นของเขากับนางเอก ลุงบอกเห็นทีที่ฉันเคยพนันไว้ ฉันแพ้แล้วแน่เลย พระเอกบอกใช่ครับ ตอนนี้กู้ซื่อกำลังจะเข้าตลาดหุ้น ผมต้องขอให้ลุงร่วมมือด้วย เจ้ามั่วหลานที่แอบฟังอยู่ข้างนอกก็คิดว่า ถ้าพระเอกมั่นเขาก็เข้าตลาดหุ้นได้ง่ายเลยนะสิ เจ้ามั่วหลานจึงวางแผนขัดขวางการมั่นของพระเอกกับนางเอก โดยการให้พระเอกไปบ้านนางเอกกับเขา จากนั้นเขาก็เปิดตู้ให้พระเอกดู เกี่ยวกับความจริงที่นางเอกเข้าหาเขา พระเอกที่เห็นก็น่าเสียเลย ทำไมนางเอกต้องหลอกเขาด้วย ที่แท้เธอก็ไม่ได้รักเขาจริงๆ ทางด้านนางเอกจู่ๆคนขับรถก็ปล่อยเธอลงมาจากรถ นางเอกจึงรีบวิ่งกลับบ้านมาหาพระเอกเลย เพื่อขอโทษที่เธอไปหาคุณลุงกับเขาไม่ทัน พระเอกที่โมโห เขาก็เปิดตู้เธอแล้วถามเธอว่า เธอจะหลอกเขาไปถึงเมื่อไหร่ ใครใช้ให้เธอมา นางเอกบอกฉันยอมรับ ที่ฉันเข้าใกล้คุณเพราะฉันมีจุดประสงค์อื่น แต่พอฉันยิ่งเข้าใกล้คุณ ฉันก็ยิ่ง พระเอกก็ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น เขาพยายามเถียงใส่นางเอก จนทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างหนัก ก่อนไปพระเอกได้บอกนางเอกว่า ฉันเป็นตัวละครในนิยายที่งี่เง่า ที่โง่ไปหลงรักเธอ แล้วเขาก็เดินจากไปแบบเศร้าๆ วันต่อมาพระเอกก็เดินมาที่ริมบ่อน้ำ อยู่ๆเขาก็ถอดเสื้อสูทออก แล้วเดินลงไปในบ่อน้ำเลย ทางด้านนางเอกเธอได้โทรถามลิลลี่ว่าหาพระเอกเจอยัง ลิลลี่บอกยังเลย ระหว่างนั้นก็มีข่าวออกมาว่า พบคนจมน้ำหนึ่งราย นางเอกที่คิดว่าเป็นพระเอกจึงรีบไปดู พอเธอเจอนาฬิกาที่เขาใส่ตกอยู่ เธอก็เสียใจจนร้องไห้หนักมาก แต่ระหว่างนั้นได้มีลุงคนนึงมาบอกว่าคนที่จมน้ำคือคนอื่นไม่ใช่พระเอกนางเอกที่ได้ยินก็โล่งใจไป ภาพตัดมาที่พระเอก เขาก็มานั่งคิดถึงตอนที่เขาช่วยเด็กคนหนึ่งกำลังจมน้ำ ถึงนางเอกจะบอกว่าโลกนี้เป็นของปลอม แต่ความรักของสองแม่ลูกที่อยู่ตรงหน้าเขา มันจะปลอมได้ด้วยหรอ ต่อมานางเอกก็ตามมาเจอพระเอกที่ร้านอาหารที่เคยกินด้วยกัน นางเอกก็พยายามง้อเขา แต่พระเอกก็หยิ่งแล้วรีบเดินออกไปเลยทางด้านเจ้าของร้านก็บอกนางเอกว่าในเมื่อเธอแคร์พระเอกขนาดนี้ก็อย่าปล่อยเขาไปเด็ดขาดล่ะ นางเอกจึงรีบวิ่งตามพระเอกไป ทางด้านพระเอกเขาก็พยายามคิดทบทวนเรื่องราวดีๆที่นางเอกมีให้เขา พอคิดไปคิดมาเขาก็คิดว่านางเอกคงจะรักเขาจริงแหละ ไม่งั้นเธอคงไม่แคร์เขาขนาดนี้ จังหวะนั้นนางเอกก็วิ่งมากอดเขา พระเอกก็บอกเธอว่าเมื่อก่อนฉันไม่รู้ว่าสำหรับเธอแล้ว แต้มโชคดีหมายถึงความเป็นความตุย สำหรับฉันแล้วนี่มันสะเทือนใจมาก หลังจากที่ฉันออกมาจากร้านอาหาร ฉันคิดอะไรต่ออะไรตั้งมากมาย บนโลกนี้สิ่งที่ฉันแคร์จริงๆคือเธอ ไม่ใช่ว่าเธอเป็นใคร แล้วเขาก็คว้าเธอมากอด นางเอกถามคุณไม่โทษฉันแล้วหรอ พระเอกบอกใช่จากนั้นทั้งสองก็ชวนกันไปนั่งกระเช้าชมวิว ขอบอกเลยว่าบรรยากาศโรแมนติกมาก พระเอกที่อดใจไม่ไหวก็จุ๊บนางเอกไปหนึ่งที ทำให้เว่ยอิ่นเจียวที่ส่องกล้องแล้วเห็นทั้งคู่รักกันน้ำตาแตกเลย เธอบอกเจ้ามั่วหรานว่าเราสองคนเล่นงานพวกเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่พวกเขาไม่เคยสงสัยกันและกัน ตรงกันข้ามหลังจากที่เคลียร์กันแล้ว ก็ทำให้พวกเขารักกันมากขึ้น เจ้ามั่วหรานบอกฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน จากนั้นเว่ยอิ่นเจียวก็กลับบ้านมาอบขนมให้เจ้ามั่วหรานกิน เพราะตอนนี้เธอเริ่มชอบเจ้ามั่วหรานเขาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เธอจะพาเขาไปพบพ่อเธอนะ เจ้ามั่วหรานที่รู้ก็ยิ้มเขินเลย แต่พอเขาตั้งสติได้ เขาก็ตบตัวเองแล้วบอกว่าเขาจะหลงระเริงไปกับความรักไม่ได้ เขาต้องล้างแค้น ทางด้านพระเอก เขาก็โดนคนทำน้ำหกใส่เสื้อเขา เขาจึงรีบมาเปลี่ยนเสื้อในห้อง จังหวะที่นางเอกปลดกระดุมที่เสื้อเขาออก เธอก็เห็นแต้มโชคดีของเขาลดลงเยอะมาก เธอจึงคิดในใจว่านี่เธอลวงแต้มโชคดีของเขามาหมดจริงด้วย จากนั้นพระเอกก็ไปหยิบแหวน แล้วมาคุกเข่าขอเธอแต่งงาน แต่นางเอกก็ตอบเขาไปว่า ฉันขออยู่คนเดียวตามลำพังนะ แล้วนางเอกก็มาปรึกษากับนายซิสเต็มว่าจะทำยังไงดี ฉันอยากคืนแต้มโชคดีให้พระเอก นายซิสเต็มบอกเธอก็หายสาบสูญสิ โลกนี้ก็จะกลับสู่เส้นทางเดิม นางเอกบอกเป็นไปไม่ได้ ฉันจะไม่ยอมให้พระเอกแต่งงานกับเว่ยอินเจียวหรอกนะ ฉันคิดว่าฉันสามารถเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องได้นายซิสเต็มบอกเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าเธอฝืนอยู่ต่อไป สุดท้ายเธอจะไม่มีตัวตน และก็จะออกไปจากที่นี่ไม่ได้ด้วย ระหว่างนั้นพระเอกก็กลับมาพอดี เขาถามนางเอกว่าฉันรีบร้อนขอเธอแต่งงานไปหรือเปล่า นางเอกบอกก็ใช่นะสิ ฉันบอกแล้วไงว่าเราต้องสร้างตัวก่อนค่อยมีครอบครัว เรามาพยายามพากู้ซื่อเข้าตลาดหุ้นไปด้วยกันนะ ให้ฉันได้เป็นเจ้าสาวที่มีความสุขที่สุด พระเอกก็จุบหน้าผากเธอเพื่อแสดงความรัก ซึ่งตอนนี้ในใจของนางเอกเธอคิดว่าถ้ากู้ซื่อเข้าตลาดหุ้นเมื่อไร เธอก็จะกลับไปยังโลกแห่งความจริง วันต่อมานางเอกกับพระเอกก็มาเตรียมเซ็นสัญญากับลูกค้า แต่ก่อนลูกค้าจะมา นางเอกกับพระเอกก็ขอตัวไปซื้อกาแฟก่อน ระหว่างนั้นเจ้ามั่วหรานที่เห็นเอกสารวางอยู่บนโต๊ะ เขาก็รีบหยิบเอกสารออกไปบางส่วน เพื่อให้พระเอกไม่สามารถเซ็นสัญญาได้ แต่ดีนะที่ตอนเซ็นสัญญานางเอกเธอมีเอกสารสำรอง การร่วมงานครั้งนี้จึงสำเร็จไปได้อย่างราบรื่น วันต่อมานางเอกก็นัดเว่ยหวินเจียวมาพบ เธอเล่าความจริงให้เว่ยหวินเจียวฟังว่า เดิมทีฉันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ ในวันที่กู้ซื่อเทคโอเวอร์เซินซื่อ ฉันได้เดินทางข้ามมิติมา นี่เป็นโลกในนิยาย แต่นิยายไม่ได้ดำเนินเรื่องไปตามเนื้อเรื่องของมัน ทุกอย่างไม่สามารถควบคุมได้ ไม่แน่ว่าเธออาจจะช่วยโลกใบนี้ได้ ตอนนี้พระเอกโชคร้ายมาก เพราะความเห็นแก่ตัวของฉัน คืนนี้ฉันจะไปแล้วฉันหวังว่าเธอจะสามารถปกป้องเขาได้นะ เพราะเธอเป็นคู่ครองของเขาในนิยาย เว่ยหวินเจียวบอกแต่ฉันชอบเจ้ามั่วหรานไปแล้ว นางเอกบอกเจ้ามั่วหรานคือตัวร้าย ที่เขาเข้าใกล้เธอ เพราะเขาต้องการจะแก้แค้นพระเอก เว่ยหวินเจียวที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็เป็นห่วงความปลอดภัยของพระเอกมาก เธอจึงรีบไปหาเขาที่บ้าน แล้วบอกว่าเมื่อก่อนฉันคิดว่าฉันชอบพี่มาตลอด แต่ต่อมาฉันเพิ่งรู้ความจริงว่าฉันชอบเจ้ามั่วหราน ถ้าเขาทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง พี่อย่าโกรธเขาเลยนะ พระเอกถามทำไมถึงพูดแบบนั้น เว่ยหวินเจียวบอกเมื่อเช้านางเอกมาหาฉัน แล้วเธอก็เล่าความจริงทั้งหมดให้ฉันฟัง แถมเธอยังบอกด้วยนะว่าคืนนี้เธอจะหายไป พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็ชวนเว่ยหวินเจียวไปตามหานางเอกที่บ้าน แต่พอไปถึงนางเอกก็ไม่อยู่แล้ว แถมของในบ้านก็ยังกระจัดกระจายด้วย ทางด้านนางเอกเจ้ามั่วหรันก็จับตัวเธอมามัดไว้ตรงตึกร้าง นายซิสเต็มก็มาบอกเธอว่า คืนนี้ดาวเรียงกันเจ็ดดวงแล้ว เธอต้องกลับไปกับฉันให้ได้ ตอนนี้ฉันบอกให้พระเอกมาช่วยเธอแล้ว นางเอกก็งงว่านายซิสเต็มจะบอกยังไง ทางด้านพระเอกพอเขาขึ้นรถมาแล้วเจอกองเหล็กกับอาวุธ เขาก็จำได้เลยว่าอุปกรณ์พวกนี้มันอยู่ในเหตุการณ์ที่เขาเคยช่วยนางเอก งั้นนางเอกต้องอยู่ในตึกร้างแน่ๆ เขาจึงรีบไปหาเธอเลย พอมาถึงตึกร้าง พระเอกก็รีบแก้มัดให้นางเอกแล้วจะพาเธอหนี แต่จังหวะนั้นเจ้ามั่วหรานก็เดินออกมา พระเอกบอกนายอยากได้อะไรก็บอกฉันสิ ทำไมต้องเอานางเอกมาขู่ฉันด้วย เจ้ามั่วหรานบอกก็นางเอกมาใส่ร้ายฉันให้เว่ยหวินเจียวฟัง นางเอกบอกก็ฉันพูดความจริง เจ้ามั่วหรานบอกงั้นถ้านี่เป็นโลกในนิยายจริง งั้นฉันจัดการพวกเธอสองคน ฉันก็ถือว่าเป็นคนครองโลกนี้นะสิ จากนั้นเขาก็เอาอาวุธออกมาจัดการพระเอก แถมยังจะจัดการนางเอกด้วย แต่เว่ยหวินเจียวได้มาห้ามไว้ นางเอกจึงรีบพาพระเอกไปโรงพยาบาลก่อน ต่อมาหมอได้ออกมาแจ้งนางเอกว่าพระเอกพ้นขีดอันตรายแล้วนะ แต่จะฟื้นเมื่อไหร่ก็ยังไม่มีวี่แวว นางเอกเลยพยายามเล่าเรื่องความรักของเธอกับเขาให้เขาฟัง เพื่อเขาจะรับรู้และตื่นมาบ้าง ระหว่างนั้นนายซิสเต็มก็มาหานางเอก แล้วบอกว่าถึงเวลาต้องกลับแล้ว จู่ๆนิ้วพระเอกก็ขยับ นางเอกจึงเรียกหมอมาดู แล้วเธอก็กลับไปกับนายซิสเต็ม โดยยานพาหนะในการกลับไปยังโลกแห่งความจริงก็คือตู้เสื้อผ้า เช้าวันต่อมานางเอกก็ตื่นขึ้นมาในตู้เสื้อผ้า แล้วเธอก็คิดว่าเรื่องราวทั้งหมดคือความฝัน แต่พอเธอไปที่ทำงานแล้วหยิบแว่นขึ้นมา แว่นอันนี้มันก็เหมือนแว่นที่พระเอกให้เธอเลย เธอจึงรีบไปหาบอส เพื่อขออ่านนิยายฉบับเต็มก่อนตีพิมพ์ ซึ่งบอสได้เขียนตอนจบ ให้เจ้ามั่วหรานกับเว่ยอิ่นเจียวลงเอยรักกัน นางเอกถามแล้วพระเอกล่ะ บอสบอกเขาก็เป็นเจ้าชายนิทราไง แต่จะว่าไปตัวละครนี้ก็ไม่สำคัญ ฉันตัดออกดีกว่า นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจบอสมาก วันเวลาก็ได้ผ่านไป นางเอกก็เข้าร้านหนังสือ ไปเจอกับนิยายที่บอสตีพิมพ์ออกมา โดยมีชื่อเรื่องว่าประธานเจ้าหลงรักฉัน เธอเลยจะหยิบหนังสือเล่มนั้นมาอ่าน แต่จู่ๆก็มีมือของคนนึงโผล่มา พอนางเอกหันไปเจอแล้วเห็นว่าเป็นพระเอก เธอก็อึ้งหนักมาก พระเอกบอกไม่ว่าเธอไปถึงไหน ฉันก็จะหาเธอให้เจอ นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มให้เขา และเรื่องราวก็จบลงอย่าง happy ending เรื่องก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบนะคะ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JustU ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ